นี่ก็คือสวน อ่าบนคอนโดชั้นห้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็เราเป็นการทดลองรีวิวนะคะไลฟ์ อ่าไลฟ์สดค่ะรีวิวการปลูกผักกันนะคะอ่าบนสวนนะคะสวนบนคอนโดชั้นห้าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหม ก็แสงแสงสีอาจจะไม่อำนวยหน่อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้ฝนตกทั่วฟ้าเลยค่ะแล้วเราก็จะทำคลิปแบบว่าออร์แกนิกนะคะทุกคน เราจะไม่ไม่ลงทุนซื้อไฟแล้วเราก็จะไม่ลงทุน สร้างทีมงานนะคะทุกคนเรา แสง บรรยากาศของเราก็สดสดเลยจ้าถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะเข้ามาชมไร้สไตล์การปลูกผักของดีไซเนอร์นะคะดิฉันคือ อ่าเป็นนักออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้านะคะทุกคนก็ผันตัวเองมาเป็น เกษตรกรไร้สารเคมีค่ะเพื่อ เราจะปลูกผักเพื่อบำรุง สุขภาพของเรานะคะซึ่งตอนนี้อายุห้าสิบค่ะบวกแล้วด้วยค่ะนะคะแล้วก็คือ คือเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนาะ เราอะปลูกผักนะคะ อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยปลูกเพื่อบำรุงผิวค่ะทุกคนนะคะบำรุงผิวเพราะสารสีแดงของเขานะคะสามารถจะบำรุงผิวเราไม่ให้ ให้มีความชุ่มชื้นไม่เหี่ยวไม่ย่นตามวัยนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ปลูกอะไรรู้ไหมคะสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนนี่อยากให้ดูสตรอเบอรี่ ดูใกล้ๆเลยค่ะนะคะสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ รู้ไหมว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กระถางนี้นะคะอายุสองปีนะคะทุกคนเพราะว่าเราปลูกเพื่อเป็นแม่พันธุ์ค่ะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่แม่พันธุ์นะคะนี่ขยายขยายลูกพันธุ์นะคะขยายไหลมาเป็นร้อยๆไหลแล้วค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนที่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่วัดกันซะส่วนมากเนาะพอดีวันนี้ไปวัดไม่ได้ คือ คือ ฝนหนึ่งฝนตกนะคะสองก็คือ อ่าไม่มีความพร้อม ที่จะไปด้วยแล้วก็ตั้งใจว่าจะไป อ่าพอฝนหยุดนะคะตั้งใจว่าจะไปนั่งสมาธิที่พระอุโบสถหลวงพ่อโตนะคะ จริงๆแล้วเราอะทำบุญอย่างสม่ำเสมอทำบุญด้วยการสมาธินะคะ อย่างสม่ำเสมอเราก็ไม่บกพร่องในศีลของพระพุทธเจ้าหรอกค่ะถือศีลห้าค่ะ นะคะนี่ค่ะนี่คือมะเขือเทศนะคะสายพันธุ์อเมริกานะคะทุกคนมันมหัศจรรย์มากๆที่ อ่านำมาปลูกเมืองไทยในฤดูฝนนะคะทุกคนได้มันมหัศจรรย์มากแล้วก็ใบนะไม่มีโรคมีภัยเลยค่ะมีแต่ใบแก่ที่มันแห้งนะคะ ก็ อ่าเป็นการทดลอง ปลูกให้รู้ว่าเราอะปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมีได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นของ ไทยดั้งเดิมนะคะหรือว่าเป็นของต่างประเทศที่นำเข้ามาเราก็ปลูกได้อย่างเช่นโรสแมรี่เนี่ยค่ะโรสแมรี่เนี่ยนะคะ หอมชื่นใจมากๆโรสแมรี่เนี่ยค่ะอันเนี้ยอายุเท่ากับที่ อ่าดิฉันได้เรียนปลูกผักเลยนะคะอายุสี่ปีค่ะเพราะว่าดิฉันน่ะเรียนปลูกผักกับครูพิมพ์นะคะปลูกผักง่ายๆสไตล์ครูพิมพ์ได้มาเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วค่ะนะคะเดือนมีนาเดือนมีนาปีหน้าก็ก็ครบห้าปีเต็มนะคะดังนั้น แล้วก็อ๋ออันนี้นะกุหลาบนะคะกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษค่ะทุกคนเป็นชื่อเขาเรียกว่า ไวยหยาดซองนะคะเป็นกุหลาบกินได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพามาชมนะคะเดี๋ยวจะพามาส่องแต่ละต้นเลยนะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปส่องดูแต่ละต้นกันเลยเนาะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ปลดล็อก เออไม่ต้องละ บรรยากาศแสงสีเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะโอ้ย เดี๋ยวเราจะ ทำแล้วก็ถอย ถอยขาตั้งมาใหม่ด้วยค่ะนี่ค่ะทุกคนจ๋า โรสแมรี่ค่ะสีคือมันมืดมันครึ้มเนาะดูสิดูฟ้าสิ แบบ ทั่วเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวเราจะเอา เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นชัดกันไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะรุ่นที่สอง มะเขือเทศรุ่นที่สองอันนี้ค่ะเนี่ย โอ้ยเอาไอ้นี้ลงไม่ได้อะ หุบยังไงเนี่ย <laughs> ตลกดี สูงไปทำคอนเทนต์ อ๋อเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ้าเอาโทรศัพท์ออกมันก็จะส่องข้างบนไม่ได้อะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ให้ดูกันชัดๆเลย เห็นลูกไหมคะ อันนี้รุ่นที่สองค่ะ รุ่นแรกกินข้าวท้องไปหมดแล้ว รุ่นที่สองนะคะ ไม่ค่อยดกนะคะปลูกบนนี้หนึ่งสภาพอากาศนะคะ สอง สองก็คือ เราดูแลเขาไม่ค่อยดีค่ะนี่ค่ะ นี่คือกระถางนะคะที่เราปลูกมะเขือเทศ สองก็คือเราดูแลเขาไม่สม่ำเสมอ นี่น้ำไม่ได้ลด สองวันแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยชอบคำว่าอ้อได้แล้วค่ะ หนีบขากล้องได้แล้วมาค่ะเรามาดูผักกัน อ่าแสงเข้ามาชัดได้หน่อยแล้ว เนี่ยค่ะมีเพียงแค่มีดินหมักนะคะเดี๋ยวสวนชาวฟ้าจะสอนเพื่อนๆหมักดินง่ายๆใช้กันเองนะคะเพียงมีแค่ หนึ่งขี้มูลสัตว์นะคะขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ก็ได้ขี้หมูก็ได้นะคะ มีดินนะคะ มีดินหนึ่งส่วน ขี้หมู ขี้วัวขี้ควายอะไรก็ได้นะคะ ดินหนึ่งส่วน ขี้ ขี้วัวขี้ควายนะคะ สามส่วน แล้วก็วัชพืชนะคะหญ้านะคะ หญ้าแห้งหญ้าสดก็ได้นะคะ หั่นเป็นฝอยๆนะคะ หญ้าสองส่วนนะคะสูตรของดิฉันก็คือ หนึ่ง สามสองนะคะหนึ่งก็คือหนึ่งดิน สาม มูลสัตว์ สอง วัชพืชหรือหญ้านั่นเองค่ะเรานำมาผสมกันนะคะทุกคนผสมกันให้นัวเลยนะคะแล้วเราก็นำมาใส่กระถางจ้ะทุกคนเนี่ยใส่กระถางธรรมดาแบบนี้ค่ะ ที่ให้มีรูระบายแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็พอใส่ในกระถางนะคะเสร็จแล้วนะเราก็จะนำดินเปล่าอะค่ะทุกคนเอามาปิดหน้าเอาปิดมาปิดหน้ากระถางนะคะปิดหน้าดินที่เราผสมไว้ให้สนิทนะคะ แล้วเราก็ถ้าใครมี น้ำหมัก น้ำหมักมูลสัตว์นะคะ น้ำหมักมูลสัตว์ที่สูตรของสวนชาวฟ้าได้สอนไว้นะคะ เราก็ใช้น้ำหมักอะค่ะ ลด ลดเข้าไปเลยนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ น้ำหมักอะ มีการลดน้ำหมักเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินนะคะ หนึ่งน้ำหมักช่วยทำอะไรได้บ้าง หนึ่งน้ำหมักช่วยไปเพิ่ม สารจุลินทรีย์นะคะ ให้ดินสมบูรณ์มากขึ้น สอง เขาช่วยในการย่อยสลายค่ะ ย่อยสลาย อ่า ย่อยสลายวัชพืช ย่อยสลายขี้วัวขี้ควายนะคะ ให้มัน ผสมผสานกันให้มันนัวค่ะ แล้วมันก็จะสร้างจุลินทรีย์แร่ธาตุขึ้นมาแบบว่าแน่นบึกหนาทึบมากๆ แล้วก็มันจะช่วยให้ไปกระตุ้นการล้างสารเคมีที่ตกค้างในดินในหญ้าในขี้วัวขี้ควาย แล้วก็ประสิทธิภาพสำคัญที่สุดก็คือมันช่วย ไป ฆ่าไข่มดไข่แมลงที่ฝังอยู่ในดินนะคะทุกคน มันจะตัดวงจรเลยจ้าทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือกุหลาบไวยหยาดซองจ้ะ เริ่มมีดอกแล้วค่ะ เขาจะออกดอกทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็ อะไร รู้ไหมคะ ถ้าใช้วิธีนี้ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็จะนำมา พอเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำหมักลงไปแล้วนะคะ เราก็จะลดน้ำตามค่ะ ลดน้ำตาม ใส่น้ำหมักลงไปทิ้งไว้หนึ่งคืนหนึ่งวันนะคะ แล้วเราก็ลดน้ำตามนะคะ ลดน้ำตามให้รู้ว่ามันชุ่มทั่ว กระถางเลยนะคะ แล้วเราก็ เอาผ้ามาปิดค่ะ เอาผ้ามาคลุมนะคะ เอาผ้ามาคลุมไว้ เพื่อให้เขาได้มีเวลา สร้างสารจุลินทรีย์เนาะทำงานต่อไป คือถ้าตามมาตรฐานแล้วหนึ่งเดือนก็ใช้ได้ แต่ดิฉันน่ะ จะให้ชัวร์ค่ะ สองถึงสามเดือนดิฉันถึงจะนำดินมาใช้นะคะ เพราะว่ามันคุ้มค่ะกับการรอคอยเห็นไหมคะ มันไม่มีแมลงเลยนะคะ มันไม่มีเพี้ยแมลงอะไรใดมารบกวนเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือผักผักโขมแดงนะคะ ทุกคน อันนี้ผักโขมแดง นะคะ เดี๋ยวถ้า อันนั้นดีๆจะส่องให้ดูว่าเนี่ย ใบไอ้นี้นะ เนี่ยค่ะ มะเขือเทศอ่ะไม่มีโรคเลยนะคะทุกคนไม่มีโรคไม่มีภัยเลย คือมันมันดีงามมากๆเลยอ่ะมันตัดวงจรมดแมลงแล้วเราไม่ต้องยุ่งยากที่จะไปหาอะไรมาฉีดมาพ่นนะคะ คือปลูกผักแบบคือสวยงามไร้ภาระค่ะนึกออกไหมมันไร้ภาระแค่เราเนี่ยอันนี้นะดินแห้งมากๆเลยเห็นไหมคะดินแห้งมากแต่มันแต่ผักเรายังสดชื่นอยู่เลยอะนะคะเพราะว่าก่อนปลูกเราหมักดินแบบอุดมสมบูรณ์แร่ธาตุนี่ค่ะอันนี้เราตัดกินไปแล้วนี่ค่ะคือถ้าใครปลูกผักโขมแดงนะคะหนึ่งต้นน่ะพอเราตัดกินไปแล้วนะคะมันจะแตกแขนงมาแบบนี้กินได้ตลอดเลยค่ะนะคะเราจัดสรร เราจัดสรรนะคะปลูกผักในกระถางอ่ะห้าชนิดอะสมมุตินะแค่บนสวนเนี้ยสองชนิดเราก็สลับกันกินนะคะตัวเนี้ยตัดหนึ่งครั้งนะคะตัดครั้งแรกอ่าหลังตัดเจ็ดวันกินได้เลยค่ะตัดกินได้เลยบำรุงผิวนะคะผักสีเขียวก็เป็นคอลลาเจนนะคะเป็นเป็นสารเอนไซม์นะคะเป็นสารเอนไซม์เป็นคลอโรฟิลล์นะคะบำรุงผิวได้ทุกอย่างเลยค่ะผักทุกชนิดทุกสีบำรุงผิวบำรุงกระดูกบำรุงร่างกายบำรุงเลือดได้หมดเลยค่ะแต่เราต้องกินสลับกันนะคะเนี่ยค่ะมันแตกแขนงออกมาแบบนี้ค่ะหวานอร่อยมากๆไอ้ผักโขมแดงนี้นะคะเราไล่กันไปกี่นาทีแล้วคะไว้เพิ่งสิบสามนาทีเองนะคะทุกคนเราก็โอ้เนี่ยนี่คือบรรยากาศบนคอนโดจ้ามาดูฟ้าฝนกันมืดครึ้มเต็มไปหมดเลยแต่ตามเขาเรียกว่าธรรมชาตินะคะถ้าเป็นถ้าออกพรรษาไอ้เข้าพรรษาค่ะฝนลำพรรษานะคะตั้งแต่ดิฉันเกิดมาฝนจะลำพรรษาปีไม่มีบกพร่องเลยค่ะอืมเดี๋ยวเราจะเซลฟี่ยังไงดี จะหมุนกล้องก่อนเพิ่งเคยใช้ขากล้องนี้นะพอเรายื่นขาเซลฟี่ไปเราก็กลัวโทรศัพท์ตก อืม เขาทำยังไงวะ เราจะให้มัน ยังไงเนี่ย เอาอย่างนี้ไปก่อน เออขาเซลฟี่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะ งองอได้เหมือนกับที่นั้น ไม่ใครอยากให้ทุกคนเห็นแบบนี้ ถ้าแบบนี้มันพอจะแจ่มหน่อยไหม เห็นไหมคะ เห็นมะเขือเทศไหมคะ นะคะมะเขือเทศ อ้อยเสี่ยงมากเลย อ๋อตลอดเสี่ยงชีวิตมาก เออเฮ้ยความอยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อยากให้ชมความสวยงาม คือตลอด ไม่รู้ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ที่พิษณุโลกไม่เคยขาดฝนเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศค่ะ คือเขาก็มี เขาก็มีมือที่ให้เราหมุนนะ แต่เราไม่สามารถจะหมุนได้ นี่คือบรรยากาศ พิษณุโลกนะคะ ในขณะนี้วันเข้าพรรษาค่ะ ฝนพรำตลอดเวลาเลย ประมาณแบบ depression นะคะ นี่ค่ะ ชมกันค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะไม่มีสวนบนคอนโดแล้วนะคะ เราจะย้ายไปอยู่ เราจะย้ายที่ทำงานไปอยู่ที่สวนชาวฟ้า by ดีไซเนอร์ ที่หมู่บ้านชาวฟ้านะคะ บึงพระค่ะ อำเภอบึงพระ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยากให้ทุกคนเห็น มะเขือเทศสวยๆ มัน มันยากนะคะที่ใครจะปลูกได้ โดยไม่ใช้สารเคมีบน บนชั้นห้าแบบนี้นะคะ สิบเจ็ดนาที นี่คือโรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้าง นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ย นี่คืออีกหนึ่งมุมนะคะ อีกหนึ่งมุมของสวนบนคอนโดค่ะ ตอนนี้ก็หมด หมดเรื่องอวดของ หมดเรื่องที่จะอวดทุกคนแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ กำลังจะออกดอกมาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะ ไวยหยาดซองจ้าทุกคนชื่อไวยหยาดซอง สายพันธุ์อังกฤษค่ะ กุหลาบไวยหยาดซองสายพันธุ์อังกฤษเป็นกุหลาบกินได้นะคะ ทำน้ำไซรัปก็ได้ทำชากุหลาบก็ได้แล้วก็ เอ่อทำ ใส่สปาเกตโรยสปาเกตตี้นะคะแล้วก็โรยสลัด แล้วก็ ไข่เจียวกุหลาบนะคะทำได้ทุกอย่างเลยทำไข่เจียวกุหลาบเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ไข่เจียวกุหลาบให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะคะ ได้ชม <laughs> ให้ให้ชมแล้วก็คนทำชิมให้ดูนะคะ สวยกุหลาบไวยาซองเนี่ยสีเขาจะมาตามสภาพอากาศนะคะถ้าเป็น หน้าหนาวสีเขาจะเป็นสี เอ่อสีม่วง ถ้าเป็นหน้าร้อนสีเขาจะออกเป็น ชมพู shocking pink นะคะ แล้วถ้าเป็นหน้าฝนเขาจะเป็นออกเป็นพาสเทล นะคะพาสเทล เหมือนกันกับ ต้นผักโขมแดงนะคะ อันนี้อากาศ หน้าหน้าหน้าฝนค่ะ หน้าฝนสีเขาจะไม่ค่อยแดง เขาจะมี ริ้วลายออกเขียวนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยสีเขาจะแดงจัด แดง แสบเลยค่ะถ้าหน้าร้อนนะคะอยู่กลางแดดอะสีเขาจะแดงแป๊ดเลยสวยมาก เป็นเราปลูกพืชผักอะค่ะ อ่าสำหรับกินได้ แล้วก็เป็นไม้ประดับได้ด้วยค่ะ เสียงระฆังวัด อ่าท่ามะปรางค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆอยู่อ๋อเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยพระขึ้นแล้วค่ะ พระขึ้นแล้วเจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ปลูกผักในกระถางนะคะ ก็สอบถามได้นะคะยินดีที่จะให้ความรู้นะคะยินดีที่จะให้ความรู้เพราะว่าเรา คอนเซปต์สวนของเราอยากจะให้ ทุกคนปลูกผักกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะไม่ต้องไปซื้อ เพราะแล้วก็อีกอย่างคือเราก็จะปลอดภัยด้วยหนึ่ง สุขภาพดีนะคะสองการเงินดีเราไม่ต้องไปซื้อในสิ่งที่แพงๆแล้วเราก็จะได้สารเคมีกลับมาด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันด้วยภาพของ ลงไลฟ์กันด้วยภาพของ <laughs> ลงไลฟ์กันด้วยภาพของเอ่อผักโขมแดงนะคะ ต้นนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นดอกไหมนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นเมล็ดของเขา เราจะไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เก็บเมล็ดไว้ปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ดอก ดอกของเขาค่ะ ตรงแขนงนี้ก็จะเป็น เป็นกระจุก เป็นกระจุกนี้ กระจุกกระจุกนี้ก็คือเมล็ดของเขาจะอยู่ตามข้อนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีบุญหนุนนำในวันเข้าพรรษาทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ